สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเตรียมส่งมอบพัดใบลาน หรือว่าพัดรูปทรงแบบกลิ่นอายของลังกานะคะสำหรับภาษาสิงหลนะคะ พัดเนี่ยเรียกว่าวัตปัด แต่ถ้าเป็นบ้านเรานะคะจะนิยมคุ้นชินกันเลยก็คือภาษาบาลีเราจะเรียกว่าตาลปัตรนะคะ นี่ก็จะเป็นพัดที่ผลิตจากกลุ่มชุมชนชาวสิงหลประเทศศรีลังกานะคะ ก็รอบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะนำมารีวิวหลังจากที่ไม่ได้รีวิวมานานมากเลยนะคะสำหรับวัตปัตรนะคะ ก็เป็นรอบที่ลูกค้าได้สั่งไว้พร้อมกับบาทเลาะก็คือบาททรงลังกานะคะ เราจะมารีวิวไปนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้างนะคะงานพัดใบลานนี้นะคะ เราก็สั่งจากทางช่างกลุ่มชุมชนให้เขาผลิตงานที่ออกมาไม่มีเน้นสีสันมากนะคะ แต่ว่าจะมีกิมมิคเล่นให้เกิดความสวยงามนะคะ ก็จะมีทั้งแบบเรียบๆนะคะ หรือเป็นแบบหรูหรานะคะ ก็จะมีหลายหลายแบบนะคะ จริงๆเรามีประมาณ 5-6 แบบนะคะ แต่แบบที่ยอดนิยมนะคะ ที่หลายท่านจะนำไปถวายพระสงฆ์นะคะ ที่บ้านเรานะคะ ก็คือจะเป็นแบบสไตล์แบบนี้นะคะ แบบเรียบๆนะคะ ด้านหลังก็จะไม่มีลายนะคะโดยมากแล้วเนี่ยพัดเนี่ยคือเป็นดั้งเดิมจริงๆ คือมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะชาวลังกาจะนิยมมากนำไปถวายวัดวาอารามถวายพระสงฆ์นะคะในงานพิธีงานบุญต่างๆ นี่ขาดไม่ได้เลยจะต้องมีพัดนะคะ ท่านก็จะใช้ไว้บังแดดนะคะ เอาไว้พัดนะคะ เอาไว้บังแดด แล้วก็ด้านหนึ่งก็เอาไว้นะคะ ไว้ด้านหน้านะคะของท่าน แล้วก็อีกอันหนึงก็ไว้ด้านนอกนะคะ แบบนี้เลยนี่สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกแบบนี้ไว้นี่ค่ะ เป็นแบบเดิมที่ลูกค้าได้สั่งไว้เข้าเซตนี้ค่ะ เซตพัดกับบาตร เดี๋ยวเราจะแพ็คไปนะคะ การแพ็คพัดนี่ก็ต้องอาศัยขั้นตอนเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ากว่าจะแพ็คใส่กล่องนะคะ เราก็ต้องมา wrap อะไรให้เรียบร้อย และนี่ก็คือ wrap เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นรูปทรงนี้ พอ wrap เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่ออกมาให้สวยงาม โดยการใส่ลงไปในกล่องนะคะ นี่เลยเราจะใส่กล่อง กล่องเราก็ผูกโบนะคะ ซึ่งเราก็เตรียมกล่องไว้แล้วค่ะนี่ทุกอย่างก็จะเตรียมนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะคะ นี่ก็เราใส่กล่องแล้วพอใส่กล่องแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมีโบนะคะ มีโบแล้วก็มีสายคล้องนะคะ เดี๋ยวสักครู่ นี้เลยค่ะ เราก็นำมาใส่กล่องนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่เสร็จเพียงแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่โบผูกมอบไปด้วยนะคะ ให้เกิดความสวยงามในการนำไปถวายต่อนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะเตรียมโบ ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะนี่ นี่เลยนะคะ ก็สำหรับพัดนะคะ พัดนี้นะคะก็ลูกค้านิยมมากเลยนะคะ จะนำไปถวายเข้าเซตกับบาตรนะคะสำหรับบ้านเรานะคะ หลายท่านก็จะซื้อเซตคู่นี้แบบนี้ไปนะคะ แล้วก็จะนำมาติดตรงนี้นะคะ ให้สวยงามนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็ใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อย นี่เลยนะคะ ก็จะติดโบเก็บงานให้เรียบร้อย อ้ออีกนิดนึงก่อนที่เราจะส่งมอบไป เดี๋ยวเราจะติดป้ายนะคะ ใส่สติกเกอร์เพจของเราไปนะคะ ลูกค้าเห็นก็จะได้รู้จักว่านี่เป็นเพจของ STUPA นะคะ โอเค นี่เราก็จะใส่ตรงนี้ใส่ลงไป รอบหนึ่งนะคะ แกะออกมาก่อนและนี่ก็เป็นเซตพัดนะคะ ที่เราตั้งใจมอบไปนะคะ ให้กับลูกค้าที่สั่งไว้นะคะ เพื่อที่จะนำไปส่งต่อนะคะ ไปถวาย แล้วเดี๋ยวเราจะแพ็คนะคะสำหรับบาตรนี้ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องจัดแพ็คนะคะ ให้ cover ปกป้องนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ และนี่เป็นเซตทรงคุณค่าในการนำไปถวายบูชาค่ะ นี่ ขอบคุณมากเลยค่ะ